ครูจะสอนการขายห้าบทเรียน การขายแนวใหม่ผสมแนวเก่าทำไมต้องมีแนวเก่าเพราะคนใหม่ๆอะค่ะทุกคนยังคงต้องใช้อะไรเดิมๆเข้ามาผสมผสานกับแนวใหม่ รวมถึงในเรื่องของการเงินนะคะทำยังไงให้เงินงอกเงยทุกคนดูนะขนาดแบบ ห้าบทเรียนเบอร์เดิมๆทุกคนยังจับร้อยล้านจับสิบล้านไม่อ้อจับกำไรแปดเกินแปดแสนไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ครูจะสอนแบบเต็มรูปแบบมากในซูมสองนะคะแล้วซูมสองใครที่จะเข้ามาซื้อสินค้าเพียงหนึ่งชิ้นอะไรก็ได้ค่ะทุกคนในแบรนด์นพเก้าเพียงชิ้นเดียวค่ะ แล้วบอกให้คนที่คุณซื้อของอ่ะพาคุณเข้าซูมคุณก็ไปโหลดโปรแกรมซูมมานะคะเรียนฟรีค่ะเรียนฟรีห้าบทเรียนนะคะซูมสองแล้วมีเซอร์ไพรส์ค่ะมีเซอร์ไพรส์คุณจะได้เรียนการตัดต่อรูปภาพ การทำวิดีโอ การไปลงเพจยังไงให้ปังการอยู่ใน TikTok ยังไงให้คนติดตามหลักแสน นี่คือเซอร์ไพรส์ที่คุณจะได้รับ นะคะเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะเพราะมีคนที่ประสบความสำเร็จในแต่ละด้านตัวเป็นๆมาสอนให้คุณฟรีๆเพราะฉะนั้นค่ะทุกคนห้ามพลาดห้ามพลาดทุกคนคะซื้อของชิ้นเดียว มาเอาวิชาไปฟรีๆจะมาขายแบรนด์ครูหรือไม่ครูไม่ว่าไม่โกรธไม่ตามจิกไม่ตามด่าไม่ตามบ่นไม่ตามคุณเลยนะคะเอาที่คุณสบายใจแต่ครูอยากให้ค่ะ เรามีวิชาอะไรดีๆนะคะทุกคนครูอยากให้เพราะฉะนั้นค่ะ ซื้อสินค้าแบรนด์นพเก้าชิ้นเดียวเรียนฟรีค่ะทุกคนเรียนฟรีนะคะเรียนฟรีและที่สำคัญ จับมือทำเลยจับมือทำนะคะให้แบบเบสิกให้แบบขายได้เลยให้แบบทำได้จริงแล้วให้คุณตัดต่อภาพเป็นเลยให้คุณสามารถลง TikTok ได้ให้คุณรู้เรื่อง TikTok อย่างกระจ่างชัดให้คุณรู้เรื่องเพจไปลงเพจยังไงไปขาย Shopee Lazada ยังไงให้ปังทำยังไงเพจถึงมีคนตามทุกคน